สวัสดีครับคนที่เกิดราศีลัคนาราศีพิจิกนะครับประจำช่วงปักหลังเดือนกันยายนครับภาพรวมในขณะนี้ฮะสิ่งที่ต้องระวังไว้เป็นพิเศษนะครับคือเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับบางคนบางท่านนะฮะก็มีโอกาสเจ็บป่วยนะฮะในช่วงก่อนหน้านี้แล้วนะครับและบางคนบางท่านนะครับก็อาจจะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับซึ่งมีความต่อเนื่องนะฮะเชื่อมโยงมาถึงช่วงปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของสุขภาพร่างกายเป็นสิ่งสำคัญที่ท่านจะต้องดูแลรักษาตัวเองให้มากขึ้นมากกว่าเดิมนะครับบางสิ่งบางอย่างอย่ากินยาเองนะไปหาคุณหมอนะดีที่สุดนะครับเดี๋ยวนี้เรามีอะไรประกันสังคมนะฮะประกันสุขภาพนะทั่วหน้านะครับนะบัตรทองอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะมีคนนะที่จะดูแลรัฐดูแลเราอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะดูแลตัวเองมีประกันสุขภาพนะฮะไปใช้ซะเป็นมุมที่ดีที่สุดในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าถ้าคุณนั้นนะฮะไม่ดูแลตัวเองหลังจากนี้เป็นต้นไปปุ๊บเนี่ยจังหวะชีวิตจริงๆแล้วเนี่ยมันมีโอกาสดีๆหลายเรื่องนะฮะเข้ามานะถ้าเรามองเรื่องของการงานนะครับ แต่ไอ้ตัวเรื่องของสุขภาพร่างกายเป็นตัวบั่นทอนทำให้โอกาสหรือโชคดีๆของคุณเนี่ยที่กำลังจะมีเข้ามามันไม่ได้ทำไง สมมุติว่าถ้าอาจารย์เกิดลัคนาหรือราศีนี้นะครับ นะอาจจะมีงานอีเวนต์เข้ามาแต่จริงๆแล้วปุ๊บป่วยเจ็บไปงานอีเวนต์ไม่ได้นะอดเลยนะเรื่องเกี่ยวข้องกับรายได้คุณเข้าใจความหมายไหมเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องดูแลเป็นสิ่งสำคัญนะครับหรืออีกมุมนึงในจังหวะตอนนี้ปุ๊บเนี่ยมันอาจจะมีมุมเรื่องของความคิดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงถ้าไม่ทายเรื่องของสุขภาพนะครับจังหวะตอนนี้มีโอกาสมีความคิดของการเปลี่ยนแปลงหรือมีความคิดของการเปลี่ยนแปลงหรือทำเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมาก่อนหน้าแล้วคุณมีสิทธิ์ที่จะมีข่าวเรื่องของการงานที่ดีเข้ามาในช่วงปัจจุบันนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าใครนั้นต้องการที่จะหางานเสริมนะเติมแต่งให้กับชีวิตให้มากขึ้นมากกว่าในช่วงที่ผ่านมาหางานเสริมอะนะทำได้ไหมในช่วงนี้ก็ได้นะฮะตามนี้เลยนะครับซึ่งตัวจุดนี้นะฮะก็ก่อเกิดเรื่องของการเงินแต่อย่างที่บอกนะครับว่ามีโอกาสเสียเงินไปกับอะไรสุขภาพร่างกายเจ็บป่วยนะครับหรือมีมุมของการเสียเงินไปกับการซ่อมบำรุงต่างๆนะฮะหรือบางทีไม่เสียเงินกับสุขภาพตัวเองอาจจะไปเสียเงินกับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวคนที่คุณรักในช่วงนี้ก็ได้นะครับนี่ก็ต้องดูแลเรื่องของเม็ดเงินนะฮะมากเป็นพิเศษพื้นฐานดวงเรื่องเกี่ยวกับเดบิตคือเงินเข้าไม่ห่วงครับแต่ว่าเกณฑ์ในเรื่องของการใช้จ่ายช่วงนี้มันจะจิปาถะนะฮะค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรช่วงนี้ก็ต้องนะบริหารการจัดการเรื่องของเงินเข้าเงินออกให้ดีๆจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับผมตามนี้นะครับเรื่องของความรักนะฮะในภาพรวมแล้วเนี่ย จากดวงแล้วเนี่ยภาษาโหราศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่ามีดาวมัวเมานะดาวมัวเมานะเล็งกับดาวตัวแทนเรื่องของคู่ครองคนรัก ถ้าคู่ครองไม่คุณไม่แสบในพื้นชะตาเดิมนะมันอาจจะมีนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าสมมุติว่า คู่คุณนะคบมาปุ๊บเนี่ยแล้วแสบสันนะเป็นพื้นก่อนหน้านี้นะครับแล้วมาเจอในช่วงนี้คู่ครองจะแสบมากขึ้นมากกว่าเดิมนะจะแสบแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับที่คุณคบอะนะตรงนี้อาจารย์ตอบไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องของดวงใครดวงมันเนี่ยนะเป็นตัวประกอบพื้นดวงเดิมเป็นตัวประกอบแต่ถ้าทายแบบว่าเป็นทั่วไปเนี่ยแปลว่ามีดาวมัวเมานะฮะเล็งดาวคู่ครองเนี่ยเช่นคู่ครองนะโกหกให้เราสบายใจโกหกที่แบบอยากที่จะผัดนะไม่อยากที่จะรับความจริงได้ไหมได้นะครับหรือพื้นฐานดวงคนเป็นโสดปุ๊บเนี่ยไปเจอเนี่ยรักแท้ในคืนหลอกลวงได้ไหมได้นะหรือมีอารมณ์แบบว่าไปออกข่าวแบบโหนกระแสนะได้ไหม ได้นะโดนหลอกลวงนะหลอกล้านหนึ่ง2 ล้านนะโอนเงินนะคุณผู้ชายนะแบบว่าปัดเจอนะคนถูกใจนะสมัครสมาชิกซวยเลยนะโดนมิจฉาชีพหลอกนะหลอกให้เชื่ออยู่ได้รักแล้วก็เดินจากไปเนี่ยช่วงนี้ต้องระวังไว้เป็นพิเศษนะครับผมไม่งั้นอาจจะเจอนะสิ่งที่เป็นปัญหาเกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นะครับอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวข้องกับดวงของท่านมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวสามารถที่จะนัดหมายอาจารย์ผู้ที่ @นะฮะ horomaster หรือถ้าใครนั้นอยากที่จะหานักพยากรณ์นะออกงานอีเวนต์นะฮะหรืองานบรรยายเกี่ยวข้องกับดวงเมืองโหราศาสตร์นะฮะก็สามารถติดต่ออาจารย์ได้นะครับผมที่ @horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ